สวัสดีครับผม ร้านบังดุลนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำสินค้าบ่วงต่อนกเขาใหญ่นะครับ บ่วงต่อนกเขาใหญ่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับผม จะเป็นประมาณนี้นะครับบ่วง เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ สองนิ้วนะครับสองข้อมือนะ สองข้อมือข้อมือผมนะ สองข้อมือเส้นผ่าศูนย์กลางนะ อ่าแล้วก็เป็นรังเก็บสีแดงนะครับ รังเก็บสีแดงขอบเหล็กนะครับจนตัวนี้ตัวตัวแดงๆจะเป็นเหล็กนะครับ จะเป็นเหล็กสปริงเหล็กสปริงนะครับ อ่าแล้วก็ สายเอ็นจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ สายเอ็นจะเป็นสีน้ำตาลนะครับผม อ่าแล้วก็พันหลักเรียบ พันหลักเรียบสีน้ำตาลเหมือนกัน อ่าเป็นหลักสเตนเลสนะครับเป็นหลักสเตนเลสสีขาวนะครับ เป็นหลักสเตนเลสสีขาวแล้วก็ต่อเชือกราวเป็นสาย พี อี นะครับ เชือกราวตัวนี้ที่ผมจับอยู่เป็นสาย พี อี นะครับ ห่วง ห่วงเลขแปดเป็นห่วงสองชั้นนะครับห่วงสองชั้น ตรงนี้นะครับเป็นห่วงสองชั้น อ่าใครที่สนใจนะครับ บ่วงต่อนกเขาใหญ่ยี่สิบห้าหลักนะครับตัวนี้มัดหนึ่งยี่สิบห้าหลักแถมตะกั่วหนึ่งเม็ดนะครับนี่ ตะกั่วอยู่ ด้านบนนะครับนี่ไม่ไม่ได้เอามารีวิวนะครับตะกั่วถ่วงน้ำหนักหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหน่วยนะครับ ใครที่สนใจบ่วงต่อนกเขาใหญ่มีประมาณยี่สิบชุดตอนนี้นะ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เก้า แปด หรือว่าจะเข้าไลน์ก็เบอร์โทรศัพท์ผมเลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ